ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เราก็ ไม่ได้มีอะไรมากก็ จะมาสอนการ ยังไงอะ การ ใช้ จะเรียกว่าอะไรอะการซื้อเกมนะฮะคนที่เติม Steam Wallet ไม่เป็นหรือทำยังไงอะเติม Steam ไม่เป็นพูดง่ายๆ นะครับก็เดี๋ยวผมจะสอนแล้วกันเดี๋ยว ขอจัดการเรื่องหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาเจอกัน ก็กลับกันมาแล้วนะครับ ก็นี่เป็นเว็บที่พวกผมทำเพื่อสร้างเกมสำหรับคนที่ไม่รู้วิธีเติม Steam แล้วก็หาเว็บที่ซื้อเกมถูกๆไม่ได้ ก็มาซื้อที่ร้านผมก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ลิงก์ description นะครับ ก็มันไม่ยากเลยนะครับ ก็แค่ นะครับใครที่จะซื้อเกมนี่คือเว็บหลักนะฮะนี่ก็คือโปรแกรมสำหรับ เอาไว้ ต่อเว็บอะไรประมาณนี้นะ ก็ ยังดูถูไทยไปได้ก็ เราก็ยังพอดูถูไทยไปบ้างนะ ก็โอ้โหยังแบบนี้อยู่เลย ก็ตรงนี้นะครับก็เมื่อกี้ผมได้แก้ไขไปแล้วแต่ตรงนี้มันยังบั๊กอยู่เพราะผมยังไม่ได้ reset หรือเปล่า หรือว่าผมลืม save ก็ไม่เป็นไร นะฮะก็ หน้าแรกของเราก็จะไม่มีอะไรมาก ก็จะเป็นแค่การว่ามีเกมอะไรบ้างอะไรที่ออกใหม่นะฮะก็จะเป็นอะไรต่างๆนานาก็ พูดคุยเรื่องเกมก็จะเป็นพูดคุยเรื่องเกมต่างๆนะฮะก็จะเป็นหัวข้อเกมแล้วแต่ว่าจะพูดเรื่องอะไรกัน ก็ไม่มีอะไรก็อัปเดต Team Fortress ก็แจ้งปัญหาผู้ดูแลก็คือมีปัญหาอะไรเกมไม่ส่งหรือว่าอะไรก็ไปแจ้งกันได้นะครับก็ หลังจากต่อไปก็สั่งแจ้งชำระเงินนี่คือตัวสำคัญเลย สั่งแจ้งชำระเงินนะ อ๋อไม่เดินเดินไหมเดินยัง reset เน็ตมันกะนะครับเน็ต TOT ก็อย่างนี้แหละ เซ็งเซ็งเซ็งแจ้งชำระเงินนะครับ ก็ดูดีเลย ถ้าเกิดท่านอยากจะซื้อเกมอะไรก็กดต่อกดที่ตอบตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีเกมที่ท่านอยากได้ มันก็จะขึ้นให้ตรงนี้นะเซนโลไอวีอะไรประมาณนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะตรงนี้นะฮะ ก็ ใครที่อยากจะสั่งซื้อนะครับก็ ทาง ในนี้ของเราก็กดไปที่ Home นะครับ แล้วก็มาดูที่ข้างล่างนี้นะก็จะมี Facebook การซื้อนะฮะนี่ก็ของร้านนะฮะของทางร้านของเราเองนะฮะก็เป็นแค่การเปิดซื้อขายเฉยๆนะ ก็นี่ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็น Facebook ของผมที่เอาไว้ดูว่าใครมายังไงยังไงใครอยากได้เกมอะไรก็มาบอกนะฮะจะได้หาซื้อแล้วก็ลดราคาให้นะฮะ ก็ การชำระเงินก็ ง่ายๆนะฮะไม่ยากนะฮะก็ แค่ เข้ามาที่ Facebook ของผมนะฮะ ไปที่ home ก่อนแม่งจะออกมาทำไมเช่นเข้ามาที่ Facebook ของผมเสร็จแล้วท่านก็เพิ่มเพื่อนผม หรือว่าท่านเจอผมก็เพิ่มเพื่อนเดี๋ยวผมจะรับเพื่อนนะฮะคงจะรอสักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับเพราะผมเล่นทุกวันอยู่แล้ว ก็คือว่าพอรับเพื่อนปุ๊บคุณก็จะได้ อันนี้มา ก็จะได้เพื่อนผมแล้วก็ติดต่ออะไรกับผมชำระเงินเรียบร้อยแล้ว อะไรประมาณนั้นนะฮะก็ หลังจากที่ทำอันนี้เสร็จแล้วทำอะไรเสร็จหมดแล้วก็มาที่ สั่งแจ้งชำระเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อกดที่ตอบมา ก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยครับตรงนี้นะครับก็พิมพ์ไปว่า แจ้งชำก็ ชำระเงิน เราอยากได้เกมอะไร เกมอย่างนี้ก็ ก๊อปไป ก๊อปชื่อก๊อปให้หมดเลยนะครับว่าราคาเท่าไหร่ทูเท่าไหร่ ก็ก๊อปไปให้หมดเลย แจ้งชำระเงิน ฮะ ก็มาตรงนี้เราก็แจ้งชำระเงิน โอเคนะก็กดแบบนี้นะคะก็ใส่แล้วก็เป็นอีเมลฮะ ใส่อีเมลโอ้ย ตามเบอร์ตามไป ก็ใส่ชื่ออีเมลของคุณลงไปหรืออะไรลงไปก็ตามนะ เราก็ต้องใส่ให้ถูกด้วยนะฮะเพราะว่าเราจะ add เพราะเราต้อง ไอ้นี้อีเมลนิดหน่อยนะแล้วก็ นี้ผมใส่นะฮะผมลบเฉยๆนะฮะแต่คุณต้องใส่นะฮะตอนซื้อเกมนะก็หลังจากนั้นก็ หลังจากใส่อีเมลเสร็จก็เขียนว่า Steam แล้วก็ใส่ชื่อของคุณไปเช่นผมใส่ชื่อผม นะใส่ชื่อผมไปแบบนี้นะฮะ ก็แล้วก็ผมจะ add ไปนะฮะก็จะได้รับว่า ผมก็รับเพื่อนกันด้วยพอรับเสร็จปุ๊บก็จะทำการแลกเกมทันทีนะฮะก็ผมจะซื้อเกมแล้วก็ส่งไปให้ทางเพื่อนนะฮะแล้วก็จะทำการลบเพื่อนนะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะฮะในคลิปนี้ก็เป็นการซื้อเกมก็มาอุดหนุนกันได้นะฮะ ที่ร้าน ซัตโซเอ้ย xzoon shop นะฮะก็ ไม่มีอะไรมากก็เป็นแค่เว็บเกมที่ เป็นนิดๆหน่อยๆนะฮะหรือว่าตรงนี้ก็มีหัวข้อกระทู้อะไรนี่แหละนะคะก็ถ้ามาอุดหนุนก็ขอบคุณด้วยนะเนี่ยทิ้ง description ไว้ข้างล่างนะฮะ ก็ บ๊ายบายฮะสวัสดีกันครับแล้วเจอกัน See you again next day ครับ